นี่คือการแข่งขันของพี่วินวูดเพคเกอร์นะครับ
อ่ะจัดเด็กเรียบร้อยแล้วนะก็เตรียมตัวนะคะ
พี่วินชนะไปแล้วครับ
มันหมุนอยู่เลย พวกนั้นคือแบบร้องไห้นะตัวเดียวเลย พี่เราต้องไปเลยใช่ไหมพี่ ผมเห็นแล้วโอ้โหเลยวะ ไอ้ที่ผมก็เลยสองคนแล้วเจอกันเองด้วย
โอ้โห พี่วินวนอย่างนี้แพ้แน่
โอเคค่ะ
วนนะมันเสียมันเสียพลังงานจนมากกว่าไง
พี่วินแพ้แล้ว
รอทักทายข้างสนามนะคะอ่ะ
โคตรแรง ได้ใจสุดได้ใจจริงๆมาเลยมาเลยแค่ว่าดูแล้วหลับ วิ่งแล้ว วิ่งแล้วเจ็บตัวแตกได้เลย เฮ้ย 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 ไม่ Oh my god
หมุนด้านเดียวกัน ออกเอง
ไม่ต้องนับอะไรทั้งสิ้น
โอ้ย
โชว์ไดเวอร์นะจ๊ะจุกรู
เบาๆนะเพิร์ด
เอ้ยหนูวางเหรอคะคุณแม่โอเคค่ะหนูหนูก็กลัวโดนวงสวิงเหมือนกันนะคะ โอเค พร้อมแล้วเตรียมตัว Ready set three two one go shoot โอ้โหลงไปอย่างโหดเหี้ยมกันกับเบเบ้ลูกที่หนึ่งระหว่างตัวเลดลองจินัสของฝั่งพี่พี่ปิงเนาะโอเคค่ะพี่ปิงใช้ตัวเลดหมุนซ้ายนะแล้วก็น้องชีต้าค่ะเป็นโหมด World Speed กันกับเป็นโหมดหมุนขวาและคะแนนแรกเป็นของน้องชีต้านำไปก่อนหนึ่งคะแนน เบเบ้ลูกที่สอง พร้อมแล้วโชเบโชไดเวอร์จ้า เด็กๆปะทะกับเลดลองชนะพร้อม ready set three two one go shoot โอ้โหบอกเลยว่าสนามของเราสั่นสะเทือนนะครับป้ายนี้ขยับเลยค่ะกรรมการพิกิตตาเองสุดเลย
เฟิร์สเฟิร์สชนะครับ
และนี่เป็นคู่สุดท้าย ใครจะเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายเป็นคนต่อไประหว่างน้องเฟิร์สหรือพี่ปิ่งกับหลังหันครับ กับหลังหันจัดเด็กครับผม ไฟในส่วน เธอร้อนแรงเสียเหลือเกิน <laughs> แอบสบตาเบาๆนะคะ ขอโทษครับ
<laughs>
จัดเด็กเรียบร้อยแล้วส่งกล่องให้กรรมการ ลูกที่หนึ่ง โชเบเบโชไดเวอร์ เทมเปสดากอนปะทะกับตัวเลดลองจินัสค่ะพร้อมแล้ว Ready set three two one go shoot ลูกที่หนึ่งลงไปแล้วนะโอ้โหพี่ปิงพี่ปิงใช้เป็นตัวหมุนซ้ายค่ะส่วนน้องเฟิร์สใช้เป็นตัวหมุนขวานะคะบอกเลยนะคะว่าวันนี้นะคะลดสูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใครๆก็มองหน้าแล้วบอกพี่แน็กขายของอีกแล้วค่ะ อยากขายนะคะ ตอนนี้นะคะทีมงานนะคะทีมงานเจ้าหน้าที่ของเรานะคะ ยืน ยิ้มอ่อนๆอยู่ใต้แมสนะคะ และคะแนนแรกค่ะตกเป็นของใคร และแล้วเป็นของน้องเฟิร์สนำไปก่อนหนึ่งคะแนนเบเบลูกที่สองพร้อมแล้วก็โชว์สิจ้ารออะไร เวิร์สปิกันปะทะกับเนเกตอ่าไม่ต้องกลับหลังหันครับเพราะว่าใช้คนละแบบกัน เปลี่ยนก็เปลี่ยนได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นตัวเดียวกันหรือว่าตัวที่หมุนได้สองทิศทางเราจะให้กลับหลังหันนะจ๊ะ นอกจากวันนี้นะครับเบเบดแล้ววันนี้เรายังมีนะคะหุ่นยนต์ยิงฝาขวด Bottle Man นะคะซึ่งก็ยังคงมีการแข่งขันนะคะกันอย่างต่อเนื่องนั่นเองค่ะลดสูงสุด ยี่สิบ เปอร์โอเคพร้อม ready set three two one go shoot ลูกนี้เป็นลูกที่สองแล้วนะคะน้องเฟิร์สใช้เป็นตัว World Spring Gun นะคะแล้วก็อีกหนึ่งตัวนั้นตัว Naked เป็นของฝั่งพี่ปิงสกอร์ตอนนี้อยู่ที่หนึ่งต่อศูนย์คะแนน และลูกนี้นะคะพี่ปิงนะคะจะตีเสมอน้องเฟิร์สได้หรือเปล่านะหรือว่าน้องเฟิร์สจะเก็บไปสองคะแนนรวดเลย อันนี้ก็ไม่ทราบเด้อ ยังไง และใกล้จะหมดแรงแล้วและคะแนนนี้เป็นของพี่ปิงตีเสมอเออน้องเฟิร์สสองคะแนนขออภัย ขนาดยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกที่สาม โอเคค่ะ World Spring Gun ของฝั่งพี่ปิงและ Perfect Phoenix ของฝั่งน้องเฟิร์สสกอร์อยู่ที่สองต่อศูนย์คะแนนพร้อม ready set three two one go shoot Armor ปิดปลิวกล่าวครั้งที่หนึ่ง เช็ค armor ให้ดีนะคะถ้าน้องเฟิร์สนะคะ shoot แล้ว armor ปิดปลิวเหมือนนิราอีกหนึ่งครั้ง เป็นป๋าเป๋คะแนนให้กับพี่ปิงไปเลยฟรีๆหนึ่งแต้ม shoot ครั้งที่สองลูกที่สาม พร้อม ready set three two one go shoot ไปแล้วนะครับระหว่าง World Spring Gun ของฝั่งพี่ปิงและ Perfect Phoenix ของฝั่งน้องเฟิร์สสกอร์ตอนนี้นะครับน้องเฟิร์สต้องการอีกหนึ่งคะแนนที่จะเข้าสู่รอบสี่คนสุดท้ายส่วนพี่ปิงต้องการอีกถึงสามคะแนนด้วยกัน เรียกได้ว่าเอาใจช่วยทั้งสองท่านเลยนะคะกับการแข่งขันในเบเบลูกที่สามนี้เจ้านกไฟ Perfect Phoenix และตัว World Spring Gun ของนาชูซอยสี่ เอาไม่ใช่ดิทุเรียนไอชูนะคะ เอาละค่ะและแล้วคะแนนนี้ตกเป็นของอ่ะน้องเหมอค่ะ
มันชนะเกือบทุกตัวเลย
ชูครั้งสุดท้ายลูกที่สามน้องเฟิร์สเช็คเบให้ดีพร้อม ready set three two one go shoot และนี่เป็นการชูครั้งสุดท้ายของเบเบลูกที่สามค่ะ ถ้าเสมอกันอีกเปลี่ยนเป็นเบเด็กต่อไปทันที เพราะว่าเบเบแต่ละลูกนะครับถ้าเสมอกันเราจะให้เสมอกันเพียงจะหาว่าเข้าข้าง
เมื่อกี้ First Forever ชนะนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่ารอบนี้คุณเฟิร์สเขาจะเข้ารอบหรือไม่
จะเตะจะเตะ คน ในคอนะคะ เอาละค่ะ มาลุ้นกันว่าใครจะได้เข้าสู่รอบชิงชนะเลิศกับพ่อไก่จะเป็นพ่อเอสหรือจะเป็นน้อง ได้เลยค่ะ โอเคลูกที่หนึ่งโชเบโชไดเวอร์ระหว่างตัว อ่าเลดเฮลิออสปะทะกับเวิลด์สปริงกัน
เพราะว่า World World ซีแกนได้
วานสปริงเกิลเวิลด์สปริงกันนะคะ
ถ้าเขาไม่ถูกตีออก
มุกไม่หาหาเบดเดอร์เครียด <laughs> พร้อมแล้ว หมุนซ้ายค่ะหมุนซ้าย
แต่เขาไม่ได้ใส่ดิสที่เป็นดูดซับแรงมาก็ไม่แน่
ฟังสัญญาณ
ถ้าสตีแกน โดนชนออกก็น่าจะเรียบร้อย
Ready set three two one go shoot ลูกที่หนึ่งลงไปแล้วนะน้องเฟิร์สใช้เป็นเวิร์สปินกัน
ถ้า ถ้า
ส่วนพ่อเอสใช้เป็นตัวเลดเฮลิออสค่ะ
ถ้าลอจินุสหมดแรงก่อนก็โอเคครับก็ถือว่าชนะแล้ว
ตอนนี้นะคะยังคงนวลเนียกันอยู่ที่กลางสนามค่ะ
เป็นเวิร์สตีแกนได้
ดูดกันไปดูดกันมานะคะตอนนี้ดูดแรงเหวี่ยงนะดูดแรงเหวี่ยงและคะแนนแรกเป็นของน้องเฟิร์สนำไปก่อนหนึ่งคะแนนเบเบดลูกที่สองโชเบโชไดเวอร์
ตีแกนได้
อ่าโอเคค่ะ
อืมตัวใกล้กันอีกแล้ว
เทมเปสทั้งคู่นะคะเทมเปส
เป่ายิงชุบอีกแล้ว
เทมเปสลูซิเฟอร์เป็นของฝั่งพ่อเอสนะคะโอเคหมุนขวาค่ะอันนี้หมุนขวา
บางตัวบางตัวดึงแรงก็ไม่ไม่ได้มีผลครับผม
ค่ะ
ตัวนี้ต้องดึงแรง ใช่
โอเคพร้อมแล้ว Ready set three two one go shoot มาลุ้นกันนะครับว่าลูกนี้นะครับพ่อเอสของเรานะครับจะเอาคะแนนกลับขึ้นมาตีเสมอได้หรือเปล่า
เป่ายิง น้ำหนักตัวเยอะทั้งคู่
หรือว่าน้องเฟิร์สนะครับจากราชบุรีจะเก็บไปสองคะแนนรวดนี่ จ้าพี่นัทพูดถูกอยู่นะโอ้โหน้องเฟิร์สนะไม่สนใจพี่นัทเลยนะ <laughs> อุตส่าห์เรียกร้องความสนใจ อ่ะยังไงจะเป็นคะแนนเสมอหรือจะเป็นคะแนนที่สองนะกรรมการพิกิตตอนนี้นั่งเกรงอยู่ที่สวิตช์ไฟค่ะและตีเสมอหนึ่งเท่า
เรียบร้อย
ลูกที่สาม เสียงตบมือนะครับปอบแปะปอบแปะนะฟังแล้วน่ารักค่ะ โอเค อันนั้นซ้ายค่ะคุณพ่อซ้ายค่ะ Perfect Phoenix ปะทะกับ World Spin Gun
โอ้
พร้อมสกอร์อยู่ที่
ไซส์เดียวกันด้วย
หนึ่งต่อหนึ่งคะแนนพร้อมแล้วนะฮะเจ้าฮะ
ตัวสตีแกนก็น่าจะมีโอกาสหมุนได้เยอะ
นะ
กว่า
Ready set three two one go shoot น้องเฟิร์สโอ้โหชูดนี่
ถ้าไม่สลับฮัมเมอร์ก็มีโอกาสแพ้อยู่
บอกเลยนะผมเถิมนี่ปิดปลิวอย่างกับพรีเซนเตอร์รีจอยนะ
โอ้
นะ
ก็
ผมนี่ปลิวไสวเลยนะกับเบเบดลูกที่สามลูกนี้กับเจ้ารถไฟ Perfect Phoenix ตอนนี้นะคะก็ยังคงนะคะเป็นไปอย่างต่อเนื่องนะคะ
เฟกมีโอกาสได้เยอะ
รู้สึกว่าวันนี้นะคะไม่มีสายนาฏศิลป์นะคะมาชุดให้พี่นัทได้เห็นเลยและขณะนี้เป็นของ
ก็สตีแกน
อะไรนะเปิดของคุณพ่อค่ะสองคะแนน
สตีแกน สตีแกนแล้ว
ครึ่งรอบเราก็เอานะคะ
เป็นตัวที่หมุน
ลูกที่สี่
ใช่
โชว์ไดรเวอร์ค่ะ
ส่วนใหญ่สตีแกนจะเป็นตัวสุดท้ายที่หมุนเป็นตัวสุดท้ายในสนาม
เรนลองจินัทปะทะกับเบรฟวอลคิลี่ สกอร์ตอนนี้พ่อเอสต้องการอีกหนึ่งคะแนนเท่านั้นค่ะอันนั้นหมุนขวาค่ะคุณพ่อ พร้อมแล้ว จะเป็นคะแนนของใคร Ready set three two one go shoot อ่ะโอเคค่ะและเป็นน้องเฟิร์สเข้ารอบลงสนามและออกไป คุณพ่อเอสอยู่ต่อค่ะ battle กับน้องเชนชิงที่สาม
เอ้เฟิร์ส
น้องเฟิร์สนะคะเข้าสู่รอบชิงเอ้ยรอบชิงชนะเลิศนะขออภัย จริงๆแล้วนะคะเราให้ทดสอบให้เรา คู่ชิงชนะเลิศนะคะอ้าวอย่าลืมปิดไฟด้วยนะคะพี่ปิด แข่งเสร็จแล้วนะก็หิ้วถุง กับข้าวกับบ้านคนละถุงสองถุงนะคะ แล้ววันนี้นะคะวันนี้เราก็ได้รับเกียรตินะคะผู้มอบของรางวัลนะคะคือคุณเกรียงไกรนะคะอ่าอติชาติสินสินทบนะคะตำแหน่ง Senior Store Operation Department Store Manager จะเป็นผู้มอบของรางวัลนะคะให้กับเราในวันนี้ด้วยนะคะ อ๋อคุณเกรียงศักดิ์อันนี้บอกคุณเกียงอะไรนะ อ๋อคุณเกียงขออภัยค่ะ <laughs> เอาวางตรงนี้สายตาดีขออภัยค่ะสุมาอภัยนะคะ <laughs> เอารูปที่หนึ่งโชเบโชไดเวอร์ค่ะ โดนประนามแล้วนะคะพี่แน็กนะคะ รอเตรียมตัว Ready อ๋อยังค่ะยัง Ready set three two one go shoot เทมเปสเทมเปสของฝั่งน้องเฟิร์สนะคะส่วนคุณพ่อไก่นะคะใช้เป็นตัวเวิร์สปริงกันค่ะมาดูกันนะคะว่า the winner ของเราในวันนี้จะเป็นใครจะเป็นน้องเฟิร์สจากราชบุรีหรือว่าจะเป็นพ่อไก่กันแน่อ่า แล้วก็สำหรับนะคะหลังจากแข่งขันกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะมีแข่งขันแบบงูกินหางนะจะแจกเป็นเหรียญรางวัลสีทองผ่องอำพันให้ด้วย จับเวลากี่นาทีไม่รู้ไม่แน่ใจ คะแนนแรกเป็นของโอเคค่ะวอลสปิกันนับไปก่อนหนึ่งคะแนนพ่อไก่ ลูกที่สองค่ะอุยตายแล้วเหมือนสลับตำแหน่งกันเลยนะคะเทมเปส พ่อไก่นะคะแล้วก็น้องเฟิร์สนะคะใช้เป็นตัวเวิลด์ส เรียกได้ว่านะคะสองตัวนี้นะคะทุกคน popular กันมากนะคะมีขายอยู่นะวันนี้ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีเซตสามตัวประกอบไปด้วยเทมเปสเนเกตนะคะแล้วก็ซาตานนั่นเองนะคะโอเค พร้อมลูกที่สอง ready set three two one go shoot น้องเฟิร์สจบจากนาฏศิลป์มานะคะชุดอย่างอ่อนช้อยเลยทีเดียวนะคะ แอบกระซิบกับพี่แน็กนะคะบอกว่าชอบดูดนะคะชอบดูดแรงเหวี่ยงฝั่งตรงข้ามอย่างยิ่งยวดใช่ไหมครับใช่เนาะอ่าต้องดูดนะคะต้องดูด กินน้ำก็ต้องดูดแรง เล่นเบก็ต้องดูดแรงนะและลูกนี้เป็นของโอเคเสมอ ชุดครั้งที่สองลูกที่สอง พร้อมนะ พร้อมแล้วนะ พร้อมแล้วนะขอรับ Ready set three two one go shoot อุ้ยตายระเบิดระเบิดตัวเองค่ะชุดครั้งสุดท้าย คุณพ่อฟาว ถ้าฟาวอีกครั้งระเบิดตัวเองอีกครั้งแจกคะแนนเลยนะคุณพ่อ <laughs> คุณพ่อระเบิดตัวเองนะคะ <laughs> แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เหมือนจะหลุดแล้วนะแล้วมาชนกลางอากาศอีกนะคะโอเค ชุดครั้งสุดท้ายลูกที่สอง Ready set three two one go shoot ไปแล้วนะคะอีกหนึ่งครั้งนะคะกับเบเบ้ลูกที่สามนะคะน้องเฟิร์สนะคะชุดเสร็จแล้วเกรงค่ะเหมือนล็อกล่อล็อกล่อนะติดขอบบอเมื่อกี้นะแต่ว่าก็กลับเข้ามาอยู่ที่กลางสนามรอการโจมตีได้อย่างแบบชิวๆและนี่จะเป็นคะแนนของใครและเป็นคะแนนของโอเคเปลี่ยนไป เสมอใจก็มา โอเคค่ะและลูกนี้มาดูนะคะว่า ใครจะชุดได้โหดเหี้ยมมากกว่ากันระหว่างตัวเลดทั้งคู่ พร้อมแล้วเบเบ้ลูกที่สาม เตรียมตัว Ready set three two one go shoot เป็นใครจะเป็นใครใครจะชุดโหดกว่ากันโอ้โห น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สสายแว้นนะครับวิ่งวนรอบตัวคุณพ่ออย่างต่อเนื่องค่ะส่วนคุณพ่อนะครับอยู่นิ่งๆนิ่งสยบทุกความเคลื่อนไหว น้องเฟิร์สก็มาโจมตีทีละเล็กๆน้อยๆนะพอเสียหายค่ะและคะแนนนี้ตกเป็นของคุณพ่อสองคะแนน ลูกที่สี่ กรรมการก็ยืนเกรงนะคะโอเคค่ะ Perfect Phoenix ปะทะกับตัวแลกนาลุก พร้อมแล้วเตรียมตัว Ready set three two one go shoot อีกหนึ่งครั้งนะครับกับเบเบดลูกที่สี่เบเบดหมายเลขสี่และนาลุกสีแดงของฝั่งคุณพ่อไก่น้องเฟิร์สนะครับใช้เป็นตัว Perfect Phoenix มาลุ้นกันว่าน้องเฟิร์สจะหาคะแนนเจอด้วยเจ้านกไฟตัวนี้หรือไม่หรือคุณพ่อจะเก็บไปสามคะแนนเลยเจ้าด้วยเจ้าและนาลุกตัวนี้ เอาใจช่วยทั้งสองท่านเลยนะครับว่า ใครจะได้คะแนนนี้ไปถ้าเป็นของพ่อไก่ก็เป็น the winner ในวันนี้ทันทีแต่ละคะแนนนี้เป็นของน้องเฟิร์สตีตื้นขึ้นมาเป็นหนึ่งคะแนนลูกที่ห้า โชเบโชไดเวอร์ เบรฟวาคิลี่ปะทะกับตัวเพอร์เฟกต์ฟีนิกซ์
โอ้งานยากเลยเฟิร์สต้องงัดให้ออก
เอาละ กินกันไม่ลงค่ะ Ready set three two one go shoot และลูกนี้นะครับจะเป็นคะแนนของใครโอ้โห น้องเฟิร์สน้องเฟิร์สแหวนกับแหวนกับไม่โดนสักทีโชดโชดโอ้ น้องโชดไปเดอร์ได้แก่น้องเฟิร์สครับผม โอ้โหโอเวอร์ฟินิชจบเกมแล้วและตอนนี้นะขอเรียนเชิญค่ะคุณเกรียงศักดิ์อติชาติ สิงห์ครบนะคะตำแหน่ง Senior Store Operation Department Store Manager เป็นผู้มอบของรางวัลให้กับรองชนะเลิศอันดับสามของเราก่อนนะอ่ะลงมาก่อนลงมาก่อน อ่า
เฮ้ยเฟิร์ส
อ่าเชิญอ่าเชิญเชิญคุณคุณคุณเกรียงศักดิ์อยู่ข้างบนนะคะ
ดวงดีมากอะเฮีย
รองชนะเลิศอันดับสามค่ะ
ได้ที่หนึ่งเฟิร์สเฟิร์สก็ดวงดีเมื่อกี้เฟิร์สเจอฟินิกซ์เฟิร์สต้องแพ้ไปแต่เฟิร์สงัดออกได้เฉย
ที่สามก่อนที่สามก่อน ที่สามก่อน สามก่อนนะคะ
อะไรชนะได้ที่เท่าไหร่
ได้ที่หนึ่ง
อุ้ยมาว่ะมาว่ะ
โคตรเอา
ที่สามนะคะจะได้รับเป็นเหรียญรางวัลนะคะแล้วก็พร้อมทั้ง gift voucher อ๋อไม่ได้ค่ะต้องเอาให้เพราะเราจะถ่ายจะถ่ายลงโซเชียลนะ
เมื่อกี้เฟิร์สแพ้แล้วเว้ยแต่ว่าคือคือคืออยู่ดี Ultimate Reboot ทำงานอะ Ultimate Reboot ทำงานพอดีอะแล้วฟาดฟินิกซ์ออกแบบตรงร่องเลยชนะไปเลย
โอเคอ่ะ
โอ้ดวงดีกับเฟิร์สวันเนี้ย
แล้วก็เป็น gift voucher จากสยามทาคาชิบยะมูลค่าห้าร้อยบาทค่ะ โอเคที่สามได้แก่พ่อเอสค่ะพ่อบู
เอ๊ะ
อ่
ไอ้เฟิร์สไม่มี
ตบ
า
ดวง
มือไม่ได้
เสียงปรบมือหรือว่าเสียงเบเบนะคะดังเกลียวกราวจะหน้า
เฟิร์สดวงดวงดีมาก
เฟิร์สได้บัตรกำนัลด้วยซื้ออะไรในงานก็ได้
ม้านะคะไม่มีเลยนะวันนี้
เยช
อ่ะยังยังีไม่จบค่ะคุณพ่อ
สองเกือบ พันห้าหรือสองพันเนี่ยจำไม่ได้
อ่า
คือไอ้ไอ้เฟิร์สซื้อที่เอ็กเซสดิ
อย่าเพิ่งไปนะคะ วันนี้นะคะเราก็มีสื่อมวลชนนะคะมาหลายสำนักนะคะสำนักสงฆ์สำนักชีสำนักพุทธไทยสวรรค์นะคะอันนี้มากันตรึม
เฟิร์สบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยง
อ่าโอเค เรียบร้อย จะได้รับเป็นนะคะ gift voucher มูลค่า สองพัน บาทนะคะพร้อมเอก
อุ้ยเฟิร์สซื้อของได้สองพัน
โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ก็ได้แชมป์ที่หนึ่งนะครับ นี่ ได้ไปเบสทองด้วย นี่ โอเคก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกัน บาย